สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งรอบใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องปั่นไฟ kawama รุ่น KWM 1200 หรือว่า 12,000 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 สูบนะครับ เป็นสูบตั้ง ตัวนี้เป็นขนาด 12 กิโลวัตต์ 15 kVA นะครับผม ตัวนี้ single phase นะครับ เรามาดูเครื่องข้างในครับ อันนี้เป็นเครื่องโฉมใหม่ เป็นเครื่องยนต์สูบตั้งครับผม ส่วนไดนาโมตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมกว่าตัว 12 kVA ครับผม ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ หน้าจอดิจิตอล smart gen ควบคุม มีข้อแตกต่างก็คือเครื่องยนต์เป็นโฉมใหม่ครับ รุ่นใหม่กว่าเดิมช่างลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อยครับตู้เก็บเสียงมิดชิดนะครับ พอดีสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์เลยนะครับ ส่วนรีวิวต่างๆ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม